ดิฉันขอเรียนเชิญท่านประธานได้เปิดการอบรมครู และนักเรียนแกนนำอาสาสมัครสาธารณสุขในโรงเรียน โครงการโรงเรียนส่งเสริมสุขภาพปีงบประมาณ 2566 และให้โอวาทในลำดับต่อไปขอเรียนเชิญค่ะ
แกนนำตรงนี้จริงๆเราอยากให้การอบรมวันนี้ซึ่งมีการอบรมที่มีความรู้ที่นำไปใช้ได้จริง อบรมในทุกคนของในโรงเรียนเลยนะครับอยากให้เป็นอย่างนั้นจริงๆเรื่องเวลาในการเข้ามาอบรมของนักเรียนเองที่ต้องเรียนหนังสือกันด้วยจำเป็นจะต้องใช้แค่ตัวแทนของเราเองแค่8 คนต่อโรงเรียนแค่นั้น มี จะต้องเป็นผู้ที่สามารถนำไปเผยแพร่ต่อได้ นำไปปฏิบัติจริงได้นำไปบอกเพื่อนได้นำไปบอกครอบครัวได้หมอแนะนำทางวิทยากรแนะนำวันนี้เราอบรมเรื่องแกนนำสุขภาพแน่นอนว่าของเรามัธยมแล้วของม.ประถมเนี่ยได้เป็นวันที่4วันที่4ก็จะอบรมอีกแบบหนึ่งมัธยมก็จะอบรมอีกแบบหนึ่งให้ตรงกับ วัยวุฒิคุณวุฒิอะไรต่างๆของเราให้ความเหมาะสมกับทาง สุขภาพร่างกายทางร่างกายของเรานะครับวันนี้ที่ถูกต้องเลยนะที่ถูกต้องเลยนะนักเรียนเคยเห็นในภาพข่าวต่างๆมากมายว่ามีนักเรียนบางคนเป็นนักเรียนนะฮะบางทีชุดนักเรียนด้วยซ้ำช่วย ผู้ฟื้นคืนชีพในการปั๊มหัวใจเนี่ยให้คนที่เกิดอุบัติเหตุคนที่จมน้ำต่างๆเนี่ยสามารถที่จะมีชีวิตต่อได้
การ CPR ไม่ใช่แค่เราจะช่วย บุคคลทั่วไปสำคัญหลักๆก็คือ 1 ช่วยคนในครอบครัวของเราใช่ไหมคะครอบครัวของเราประกอบไปด้วยพ่อแม่ ซึ่งอายุมากขึ้นแล้วไม่รู้ว่าพ่อแม่มีสุขภาพร่างกายแข็งแรงไหม